สวัสดีครับ ตอนนี้พ่อเอ็มมารับออมเล็ตที่โรงเรียนนะครับ เนื่องจากคุณครูโทรมาบอกว่าออมเล็ตมีการปวดหัวและมีไข้นะครับ แล้วคุณครูก็ทำการตรวจ ATK เดี๋ยวเราไปรับออมเล็ตแล้วลุ้นกันนะว่าออมเล็ตเขาจะติดโควิดหรือเปล่านะ แต่จริงไม่น่าติดใช่ไหมแม่อุ
ไม่ติดค่ะเพราะว่าเขาเพิ่งเป็น
เพราะว่าเขาเพิ่งเป็นมานะ โอเคนะ เดี๋ยวเราเข้าไปรับออมเล็ตกันนะครับ แม่อุก็กำลังติดต่อธุรการเพื่อขอรับตัวออมเล็ตกลับบ้าน เป็นไงบ้างออมเล็ต ไปกลับบ้านกลับบ้าน ไปกลับบ้านเลยไม่สบาย มาเร็วเอากระเป๋ามา ไม่ต้องเรียนหนังสือสบายเลย ข้างนอก ก็ ถึงบ้านแล้วนะครับ สรุปว่า ไม่ได้เป็นโควิดนะ แล้วก็ ต้องกลับบ้านนะครับ เพราะว่า มีไข้แล้วก็มีน้ำมูกนะครับ มันเสี่ยงที่จะไป ติดคนอื่นได้นะ ถึงไม่ใช่โควิดก็จะเป็นพวกไวรัส พวกไข้หวัดใหญ่พวกอะไร แล้วก็ต้องสุ่มเสี่ยงนะครับ แต่ตอนนี้ไข้เขาเหมือนลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปให้เขานอนพักผ่อนในบ้านนะ ก็ตอนนี้ก็ให้ออมเล็ตเขา กรอกน้ำนะครับ เดี๋ยวจะให้เขาขึ้นไปนอนพักบนห้องนะ เป็นห้องเดียวกับตอนที่เขาติดโควิดนะ แต่คือตอนเนี้ย ข้อแม้ก็คือจะไม่ได้ให้โทรศัพท์เขานะครับ แล้วก็ไม่ได้ให้เขาดูทีวีอะไรนะ ให้เขาแบบนอนพักผ่อนนะ เพราะว่าเขาไม่สบายนะครับ ไปขึ้นห้องนอนพักผ่อน นี่นะครับก็นี่ก็เป็นห้องเดิมที่ตอนติดโควิดนะ ออมเล็ตเปิดขนมไปเก็บไปทิ้งไป เข้าห้องนอนห้องน้ำให้เรียบร้อยนะ เราจะ ให้ออมเล็ตอยู่ข้างบนนะครับ แล้วผมก็ยกพัดลมตัวใหม่มาให้เขาอยู่ห้องคนเดียวนะครับ ก็ไม่ได้เปิดแอร์ให้นะ อยู่คนเดียวได้ใช่ไหม อยู่คนเดียวไปออมเล็ตต้อง ถ้าออมเล็ตไม่สบายอ่ะออมเล็ตก็ต้องกลับบ้านมาพักผ่อน กลับมาไม่มีทางที่จะได้เล่นอันนู้นอันนี้เข้าใจไหม ถ้าพรุ่งนี้หายก็ได้เล่น ถ้าพรุ่งนี้ไม่หายก็ไม่ได้เล่นอะไรเลย ถ้าเย็นเนี้ยไม่มีไข้ก็อาจจะได้ stream เกม ถ้าอยากจะพักผ่อนอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ ถ้าอยากจะหายจากไข้อ่ะออมเล็ตก็ต้องพักผ่อนเข้าใจไหม หลับสักงีบอ่ะ แล้วเดี๋ยวเพิ่มมาวัดตัวมาจับตัวให้ว่าร้อนหรือเปล่า เนี่ยตอนนี้มัน ถ้าออมเล็ตไปเรียนแล้วออมเล็ตปวดหัวออมเล็ตไม่ไหวเนี่ยออมเล็ตบอกคุณครู แต่ออมเล็ตกลับบ้านมาออมเล็ตไม่เป็นไรออมเล็ตก็ต้องอยู่แบบเนี้ย เข้าใจไหม ถ้าอดทนได้อะตอนพ่อเอ็มเป็นเด็กอะถ้าพ่อเอ็ม รู้สึกปวดหัวนิดๆหน่อยๆนะถ้าพ่อเอ็มอดทนได้พ่อเอ็มก็จะอดทนเพื่อเรียนต่อเข้าใจไหม แต่ถ้าออมเล็ตเลือกที่จะแบบเข้าห้องพยาบาลแล้วแบบ ไม่ไหวเงี้ย ออมเล็ตกลับมาออมเล็ตก็ต้องอยู่แบบเนี้ยเข้าใจไหม เปิดพัดลมแล้วเย็นไหมพัดลมใหม่เย็นไหม กอดตุ๊กตาไปนะอยู่ตุ๊กตาเป็นเพื่อน นอนหลับก็นอนไปเลยถ้าหายตอนเย็นไม่มีอาการจะให้ออกไปเล่นแล้วก็จะให้ stream เกมให้เล่นเกมเพราะวันนี้เป็นวันศุกร์ เสียใจไหมที่ไปโรงเรียนแล้วไม่ได้เล่นน้ำเนี่ย เสียใจไหม เพราะวันนี้เขาได้เล่นสไลเดอร์ใหญ่แล้วเหรอใช่ไหม ก็เพราะว่าออมเล็ตป่วยไงออมเล็ตไม่อดทนออมเล็ตไม่ดูแลตัวเองออมเล็ตต้องดูแลตัวเองเข้าใจไหม ออมเล็ตโตแล้วนะลูก เข้าใจไหมไม่ต้องร้องไห้อยู่กับตัวเองถ้านอนไม่หลับก็คิดทบทวนดู ว่าวันนี้เราเป็นเด็กดีหรือยังเราทำหน้าที่ของเราดียัง ไม่ต้องร้องเข้าใจไหม อยู่คนเดียวไปไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อเอ็มกับแม่อูต้องไปทำงานเข้าใจไหมหรือจะไปแพ็คของด้วยกันมันร้อนนะออมเล็ต เนี่ยพ่อเอ็มกับแม่อูไลฟ์ TikTok เสร็จ ก็ต้องไปแพ็คของ เห็นใจกันนะอยู่เนี่ยแหละอยู่โตแล้วอยู่คนเดียวได้เดี๋ยวพ่อเอ็มติดกล้องไว้เดี๋ยวคอยดูตลอดติดกล้องวงจรไว้เดี๋ยวพ่อเอ็มไปดึงกล้องมาก่อนเดี๋ยวก็เอากล้องวงจรมาวางไว้นะครับคอย พูดโอเคตอนนี้ก็ติดกล้องไว้ดูออมเล็ตแล้วนะครับตอนพ่อเอ็มกับแม่อูไม่อยู่บ้านไปทำงานนะ ถ้าไปหรือจะไปแพ็คของด้วยกัน มันร้อนยิ่งไปแบบนั้นมันยิ่งอบอ้าวมันยิ่งทำให้เราไม่สบายตัวแล้วเราก็จะเป็นไข้เข้าใจไหม ถ้ารู้สึกร้อนมากๆแบบไม่ไหวก็ไปอาบน้ำได้ รู้ไหม ข้าวเดี๋ยวเอามาให้เดี๋ยวไปเวฟมาให้เป็นโจ๊ก แล้วรู้ได้ไงว่าวันนี้เขาจะเล่นสไลเดอร์ใหญ่กัน
พี่เขาบอกวันมันเมื่อวาน
ฮะ
เฟอร์บี้บอกเพราะว่าเฟอร์บี้ได้เล่นน้ำแล้วเฟอร์บี้
อ๋อเฟอร์บี้เขาเรียน ว่ายน้ำแล้วก็มีให้เล่นสไลเดอร์แล้ว จริงหรือเปล่า
ตอนนั้นมันปิดอยู่
นอนพักรู้ไหม เข้าใจไหม ไม่ต้องเสียใจร้องไห้ก็ หน้าที่ของใครแต่ละคนก็มีหน้าที่ออมเล็ตก็มีหน้าที่เรียนแต่ถ้าออมเล็ตป่วยแล้วออมเล็ตมานั่งจับโทรศัพท์เนี่ย ระยะยาวออมเล็ตไม่ดีแน่เข้าใจไหม เชื่อฟังพ่อนะรู้ไหม พักผ่อนนะ ตอนนี้ไม่ร้อนใช่ไหม หิวนิดนึงใช่ไหมเดี๋ยวข้าวมาให้กินยาได้ไหม กินยาเม็ดได้หรือเปล่า
มันตอนอยู่แล้วเขาไม่กินอยู่แล้ว
เอาอยู่โรงเรียนค่อยกินแล้วเดี๋ยวอีกสัก4 ชั่วโมงค่อยกินใหม่เพิ่มไปแล้วเดี๋ยวเพิ่มติดแล้วไปติดน้องอีกเดี๋ยวแย่ พักผ่อนนะ ตอนเย็นถ้าหายได้ stream เกม เดี๋ยวพ่อเอ็มกับแม่ไปทำงานไปแพ็คของก่อนโอเคนะ ตอนนี้เปิดกล้องไว้แล้วมีอะไรก็ เดี๋ยวดูเรื่อยๆเดี๋ยวแม่เขาดูเรื่อยๆไม่ต้องร้องไห้นะ
ทำไมเด็กอันนี้แค่
ตอนเป็นโควิดออมเล็ตอยู่คนเดียวตั้ง3 วันได้เลย แต่ออมเล็ตมีโทรศัพท์ไงออมเล็ตเลยไม่ร้องไง วันนี้พ่อเอ็มไม่ให้โทรศัพท์
ป๊าก็ไม่ให้ขนม
ขนมในกระเป๋าอยู่ไหม กินยัง
ไม่ได้เอามา
ในกระเป๋ายังไม่ได้เอามาใช่ไหมเมื่อกี้ก่อนขึ้นมาพ่อเอ็มให้เตรียมน้ำแล้วให้เตรียมทุกอย่างออมเล็ตไม่เตรียมอะไรเลย เดี๋ยวพ่อเอ็มเอาขึ้นมาให้พร้อมข้าว
ป๊าบอกก็ป๊าบอกว่า เอาแค่นั้น
ไม่มันก็ขนมอะไรอยากเอาขึ้นมาก็เอาขึ้นมาดิออมเล็ตไม่เอาขึ้นมาเดี๋ยวให้มาเอาขึ้นมาให้ทีหลัง เฮ้ยนอนนะหลับตานะ
ไม่มีอะไรกิน
มันไม่มีอะไรกินไม่ใช่เดี๋ยวมันมีแน่บอกว่าเดี๋ยวเอาขึ้นมาให้
มันน้อยอ่ะ
เดี๋ยวไปเตรียมให้ไม่ต้องต่อรอง นอนพักเลยมันต้องพักผ่อน หลับตาไปเลยไปแล้วนะ
ขนมดีดู
ตอนเป็นโควิดออมเล็ตอยู่คนเดียวอันนี้เป็นไข้เดี๋ยวถึงเวลากินข้าวเดี๋ยวข้าวกับยามาให้เดี๋ยวขนมขึ้นมาให้ไม่ใช่มากินให้นอนพักผ่อน ไม่ต้องร้องเข้าใจไหม เสียใจอีกแล้ว เข้มแข็งอดทน แหละ เป็นไข้ปันไปโรงเรียนก็อย่างเงี้ยแหละ หลับตาเลยนะ
2 hours later.
ก็สรุปนะครับ ตัวร้อนนะ ตัวก็ลุมๆตลอดเดี๋ยวคืนนี้ต้องรอดูคืนนี้ว่าเป็นยังไงนะ ตัวร้อนแล้วก็ตั้งแต่กลับมานะทะเลาะกันไปกี่ทีก็ยังไม่ยอมนอนนะครับ ที่สำคัญมีคดีนะเกี่ยวกับเอาของเล่นไปโรงเรียนแล้วนะเดี๋ยวแยกเป็นอีกคลิปแล้วกัน คลิปนี้ก็ออมเล็ตเขาก็ตอนที่เขา 11 โมงเขากินโจ๊กไปตอนนี้บ่าย 3แล้วนะครับเดี๋ยวอีกสักพักก็จะไปรับน้องเชเบตนะ นี่จนป่านนี้ก็ยังไม่นอนนะแล้วบอกว่าวันนี้วันศุกร์อยากจะ live stream Roblox นะครับคงจะเป็นโอกาสยากแล้วนะครับคงไม่ได้ stream นะ เลยเสียงเข้าจมูกดูดิ เอากิน ไม่ได้มีแรง กินแต่อะไรก็ไม่รู้ ให้กินโจ๊กก็กินไม่หมดตอนแรกบอกหิว นี่นะครับสภาพคนป่วยไม่จริงนะครับก็เลยต้องมาโดนทรมานอยู่บนห้องนะ วันนี้ก็ให้ลงมากินข้าวนะครับ วันนี้ถ้าจะไม่ได้ไปไหนนะ ตัวร้อนนะตัวร้อนมากเลยนะตอนเมื่อสักพักพ่อเอ็มจับก็ตัวร้อนๆรุมๆตลอด หายไวๆแล้วกันนะ ทำหน้าทำตาดิ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้พ่อเอ็มไปแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปอีกคลิปนึงนะครับเป็นคลิปการทำลายการ์ดโปเกมอนสีทองนะครับ ที่คนแอบเอาไปโรงเรียนนะครับ กดไลค์เยอะๆถ้าใครอยากดูนะ เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอเคไปละสวัสดีครับบ๊ายบาย หลังจากพ่อเอ็มลงมาจากห้องรอบแรกนะครับพ่อเอ็มก็ลงมาหาขนมในกระเป๋าเขานะครับแต่กลับเจอว่าเขาแอบเอาการ์ดโปเกมอนทองนะครับไปเล่นที่โรงเรียนอีกแล้วนะครับหลังจากครั้งที่แล้วเพิ่งโดนเรื่องสลามไปนะแล้วตอนนั้นพ่อเอ็มก็ได้มาเวฟโจ๊กให้เขากินนะครับแล้วก็เอาไปให้เขากินแล้วก็ไปบอกเขาเขาเสียใจมากนะครับที่เขาโดนพ่อเอ็มจับได้นะครับจะเป็นยังไงก็ฝากกดติดตามในคลิปหน้านะครับผม